สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะฮะวันนี้ไม่ได้มา กรีดคัตเตอร์นะ แต่ว่า จะมาเทียบให้ดูระหว่าง เอ่อ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม นะครับ ในเขาเรียกว่าอะไร ในขนาดที่ต่างกันนะ ระหว่าง หน้ากว้างธรรมดากับ หน้ากว้าง พิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะว่ามัน ไซส์ต่างกันยังไง หน้าตาต่างกันไหมอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูกันนะครับ เป็นรองเท้าที่สวยนะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูด้วย มาดูน้ำหนักกันว่าต่างกันไหม นะครับ เป็นโรคจิตนะ อยากรู้ก็ต้องรู้ ถ้าไม่ดูป้ายดูออกไหมอ่ะ เดี๋ยวแอบป้าย นะ ไหนดูสิ ดูออกไหม ดูออกไหมครับว่าคู่ไหน Y ไม่ Y อ่ะมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่า สามร้อยสอง สามร้อยสี่ สองร้อยเก้าสาม สองร้อยเก้าห้า สรุปคือ น้ำหนักต่างกันเกือบเกือบสิบกรัมนะในขนาด เดียวกันไซส์ไซส์เดียวกันนะครับ เป็นไซส์สิบเอ็ด ยู เอส นะ มันต่างกัน ไม่ได้ต่างกันแค่ด้านบนนะครับ ไม่ได้ต่างกันแค่ upper นะ ไม่ใช่ว่าพื้นเท่ากันแล้ว upper ใหญ่กว่านะถ้าอย่างนั้นคือด้านบนมันก็จะ ใหญ่ บานๆนะครับ แต่ด้านล่างจะไม่ไม่เท่ากัน นี่ เห็นไหมครับ ประมาณ อย่าประมาณ ไม้บรรทัดมีไว้ทำไม ราวพื้นเอาโซนะฮะต่างกันราว ห้ามิลลิเมตร สี่ถึงห้ามิลลิเมตรนะครับ สี่ถึงห้ามิล วัดที่ เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้นะ รูแรก วัดลงไป เอาโซเออ midsole ถึง midsole สิบ เอ็ด สิบเอ็ดเซน นะ หน้า Y สิบจุดห้า ต่างกันจุดห้านะครับอ่ะ ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ Y ไม่ Y ทรงไม่ได้ดูตุ้มตุ้ยนะถ้าดูตัวเปล่าๆก็ไม่ได้ดูตุ้มตุ้ยนะก็ดูเป็นรองเท้าปกติแต่พอมีคู่นี้มาพอมีหน้าดีมาต่างกัน เห็นชัดอยู่เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ลองเลย ว่าถ้าไม่วายจะเป็นยังไง อืม ยังไงดีฮะ ขออภัย ความหยาบคายเลย แต่มันก็ต้องให้ดูอะเนาะ นี่นะ หน้า Y อันนี้หน้าหน้าดี ปูด นิ้วโป้งปูด ข้างปูด นี่ยังไม่ได้รัดเชือกเลยนะ ตรงนี้ปูด เท้าผมมา สิบจุดสาม สิบจุดสี่ ข้างนี้ สิบจุดสี่ กว้าง สิบจุดสี่ เคยวัดแล้ว นะ พอดีถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้สบายสบายเลย แต่ว่ามันจะปูดปูดนิดนิดนะ อึดอัดหน่อยหน่อยคืออย่าพูดว่าอึดอัดเลยมันเป็นความกระชับมากกว่า นะก็ก็ก็ไม่ได้ คือใส่แล้วจะประมาณนี้นะไม่ได้ไม่ได้ปูดขนาดนี้นะประมาณนี้ มองลงไปแล้วก็คือ เท้า เรียวสวยนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยถ้าลองสังเกตดูตรงกลางมันจะป่องๆนะ เทียบกับ Y นะ นะครับ เดี๋ยวเราดูเทียบกับ Y แค่จะสวมเข้าไปนี่ก็ รู้สึกแล้วว่า นะ สบายกว่าชัดเจนนะครับ ข้างไม่ปูด นะข้างจะเหลือแล้วทีเนี้ย เพราะว่าเท้าผมกว้าง สิบจุดสี่ แต่รองเท้ากว้าง สิบเอ็ด ก็จะเหลือข้างละประมาณ เหลือทั้งหมด หก มิล ก็จะเหลือข้างละประมาณ สาม มิล นะ ดูแล้วเนี่ย รองเท้าจะดูสมส่วน กลมๆ น่ารักนะครับ มองลงไป ก็จะดูใหญ่กว่านะ แต่ แต่แต่นะ รองเท้าวาย ตรงข้างเท้า อ่า ตรงด้านนี้ เห็นอะไรไหมฮะ นี่ มันจะ อวบอวบนิดนิด นะครับ ตรงนี้มันจะป่องป่องนิดนิด ในขณะที่ ไม่วาย มันจะป่องน้อยกว่า แต่ก็ป่องนะ แต่จะป่องน้อยกว่า มันจะกระชับกว่า ข้างเท้ากระชับกว่านิดนึง คือถ้าให้เลือก อ่ะ ในการลงน้ำหนัก ลงไปแล้วเนี่ย ถ้าถามผมนะ ถ้าให้เลือกสำหรับผมแล้ว ผมเลือก Y นะครับ เพราะว่าขนาดเท้าผม สิบจุดสี่ พอดี ตรงเนี้ย มองลงไปแล้วมันจะเลยมิโซมาหน่อยๆนะ ก็อันนี้ก็ น่าจะ ใช้อ้างอิงให้เพื่อนๆได้ทราบกันบ้างนะครับ ระหว่าง New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม นะหน้า Y และหน้าธรรมดานะครับ คือรองเท้าแบบนี้ใช้ เรียกว่าอะไรดี ใช้งานแบบสบายๆอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้เน้นความเร็วจ๋าๆ Y ดูออกไหมครับ สลับที่กัน เห็นไหมครับ คู่บนคือ Y นะ คู่ล่างธรรมดานะ ลองดูกันว่า เนี่ย ต่างกันไหม ต่างนะ คือรองเท้าแบบนี้เราเน้นความสบายอยู่แล้ว ถ้า ท่านไม่ได้เท้าเรียวอะไรมากมาย ไม่ได้เน้น performance จ๋าๆอะไรนะ ใส่ Y ไปก็สบายดีนะ มีสีสันให้เลือก แต่ถ้าท่านเป็นคนเท้าเล็กเรียวสวยงามแบบเท้าสาวๆอะไรแบบนี้ ท่านก็เลือก หน้าดีธรรมดานะครับ ก็ได้ความเบาลงนิดนึง ความคล่องตัวขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าคือพื้น ก็กว้างกว่ากันด้วย พื้นของหน้า Wide กว้างกว่า ตอนถือไม่รู้สึกนะฮะ มันต้องขึ้นตาชั่งถึงจะรู้สึก โอเคครับ